Playtime!
สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผม kimojung นะครับ วันนี้เราจะพามาตะลุย arena กันสักสิบแมตช์นะฮะฉลองขึ้น week ใหม่นะวันจันทร์รับสดใสนะครับก็อาทิตย์ที่แล้วจบประมาณ ห้าพัน นะครับ มีการปรับทีมท้ายอาทิตย์พอสมควรนะฮะดังนั้นทีมในอาทิตย์นี้ที่เราจะมา test ต่อกันสักสิบแมตช์จะเป็นอย่างนี้ครับ เอ่อตั้งชื่อทีมว่าอะไรดีนะครับตอนนี้ก็ทีมใช้เป็น Seven Knights นะฮะรวมกับสี่จักรพรรดิแล้วก็ สี่จักรพรรดิเก่าอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นทีม allstar ไปแล้วนะฮะ allstar พันล้านนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวใส่ของอะไรบ้างนะฮะ ตัวแรกก็ผมแทโอนะผมใส่เป็นสอง speed นะ แล้วก็เคาน์เตอร์ผมใส่เป็นสามสองกับสามเอ็ดนะครับเพราะว่า เอ่อจะให้มันเคาน์เตอร์น้อยกว่าลูดี้หน่อยนึงนะครับ แล้วก็มีประดับนะฮะประดับช็อตนะฮะแล้วก็มี counter rate นะฮะก็คืออัตราการ cri นั่นเองนะฮะแล้วก็ cri damage นะฮะแล้วก็ damage นะฮะ สำหรับแทโอนะฮะ มากับแผนสองสามด้วยนะวันนี้โอ้ปรับหลายอย่างนะฮะ S speed สองนะฮะแล้วก็เลื่อนหนึ่งบล็อกหนึ่งนะครับ gem เป็น gem เอ่อไม่ใช่ gem เดประดับเป็นประดับบล็อกโอ้ย gem อะไรวะเนี่ย นะฮะแล้วก็ gem เป็น damage นะฮะบล็อกนะฮะแล้วก็ดูดเลือดนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ พี่ซุนหงอคงของเรานะฮะก็ยังอยู่นะตอนแรกจะทำใจเอาโป้เข้าแทนปรากฏไม่ work ว่ะนะฮะ ก็เป็น top damage top speed นะฮะแล้วก็เป็นเลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะประดับเป็นลบ buff นะฮะ แล้วก็ gem เป็น block rate นะฮะอัตราการบล็อกนะ damage นะแล้วก็ดูดเลือดบวกสามนะยังบวกไม่เสร็จนะ งบหมดนะฮะตอนแรกมันเป็นอัตราคีไงเพิ่งได้มานะฮะดูดเลือดนะ ลูดี้นะฮะเป็น speed สองนะครับแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์สองนะฮะแล้วก็เพิ่มอัตราการอัมพาตนะฮะ แล้วก็ damage นะฮะดูดเลือดเคาน์เตอร์ ตัวนี้จะเคาน์เตอร์มากกว่าแทโอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาโดนเขาเรียกว่าท่าหมู่ลูดี้จะออกไปเคาน์เตอร์ก่อนแทโอนะฮะ
Bow before my
ต่อไปครับเป็นไอรีนนะเป็น speed สองนะครับเลือดหนึ่งบล็อกหนึ่งนะฮะ ประดับใส่เป็นตาบอดนะเพราะว่า ไม่มีอย่างอื่นนะแล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนด้วยนะครับโคตรโคตรมีเหตุผลเลยวะนะฮะแล้วก็มี damage นะมีบล็อกนะฮะแล้วก็ดูดเลือดนะครับ บวกหนึ่งเหมือนกันนะฮะเน้นบวกเขียวกับแดงก่อนนะครับ แล้วก็ skill ที่ใช้นะฮะเอ่อคลิปนี้ละเอียดนิดนึงเพราะมีคนถามมาเยอะนะฮะว่าอะไรยังไงบ้างนะฮะ ก็ skill ที่ใช้เป็นประมาณนี้นะฮะยี่สิบผมตั้งเป็นอัตราการเคาน์เตอร์เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะบางคนจะตั้งเป็นอันบนหมดไม่เคยดูหน้านี้นะลองเช็คดูนะฮะ แล้วก็เป็นหน้านี้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็หน้านี้เป็นอย่างนี้ครับลดเคาน์เตอร์เขาด้วยนะครับอันนี้ลดเคาน์เตอร์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับสิบแมตช์นี้เราจะผลงานเป็นยังไงจะบอกว่ายศยังเป็นยศแดงอยู่ดังนั้นเนี่ย ผมขอชนะเก้านัดขึ้นไปนะครับเก้าหรือสิบนัดนะฮะไม่งั้นถือว่าล้มเหลวนะสำหรับทีมนี้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำได้ไหมนะ ไปครับ เอาแล้วครับ เจอคุณอาเซียเดียนร่าฮะ อ่านผิดขออภัยนะ ชื่อหลากหลายเหลือเกินนะฮะ มาถึงครับ แต่โอฟาดไปหนึ่งที แต่โอฟาดไปสองที ลูดี้กลางโล่ฮะ ลูดี้กลางโล่กลับครับ ไม่โกงฮะ เอาฮะ ไปงั้นโดดดูด โดดดูด โดดฟันคิดยังไม่ตายฮะ มาครับ แต่โอ ยิงไปฮะ ป้าบยื้ยเกือบเกือบ ไปหนึ่งทีฮะ แถมแถม ลิงสามสี่เท่านั้นนะฮะ ดังนั้นจะไม่แรงมากนะครับ โอเคฮะอ่าสวนด้วยเป็นไง จิ้มไปช็อตป้าบ เรียบร้อย จิ้มหนึ่งที โอ้ลิงฟาดกลับมาครับ เป็นไงบ้างฮะ เออเอสตันไปฮะ ไม่เป็นไร จิ้มกลับไม่โกง ฟาดไอรีนไม่เป็นไรยังอยู่ฮะ จิ้มไปฮะ ลิงลงกระบอง โย่นะฮะ เอาไปสอง stun นะฮะ ฟาดมาครับ ตอนนี้ผมกลัวเอสผมตายนะ เอสตายก็จะฮิวหน่อยนึงนะฮะ แมตช์แรกไม่น่ามีปัญหานะครับ เป่าไปครับ ป้าป้าป้าบ ยังอยู่ หนูดีมันถึกจริงๆ กลางโลกอีกต่างหาก กลางมาใช่ไหม ตัวอื่นช็อตให้หมด ไปให้หมด จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป หนูดีจิ้มดีครับ โอ้ไม่เป็นไรบอกเอาโล่ไปสิวๆ สวนด้วย มาครับเร่งเธอนะ มาแล้วฮะท่าที่รอคอยนะ ป้าบป้าป้าบล่วงไปสองฮะ แล้วก็โล่หายนะ ป้าหนึ่งทีฮะ เนี่ยท่านี้โคตรแรงของไอรีน ป้าบลูดี้ไม่มีโล่หายสิจ๊ะ หนึ่งศูนย์นะฮะ
Bow before my feet.
ไปต่อแมตช์สองครับ ซึ่งสังเกตนะวันนี้มันอินเตอร์นะ เป็นภาษาอังกฤษนะ ปกติใช้ภาษาไทยนะ คือไม่ใช่อะไร Windows แม่งเจ๊งฮะ ก็ต้องไปลงใหม่มาฮะ เพิ่งเซตมาหยกๆ โปรแกรมอัดอะไรเปลี่ยนใหม่หมด นะฮะ ก็ยังไง feedback มานะว่าเป็นไงบ้างนะฮะ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ใช้เอ่อโปรแกรมอัด เปลี่ยนโปรแกรมอัดแล้วก็เปลี่ยนโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นนะฮะ มาโอ้ยติดเดทอยู่แล้วตันมันจะแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย แม่งมาเป็นชุด นี่ขออีกหนึ่งที โอ้โหไอรีน ไอรีนหายหมด ไปไปจิ้มไป ลาก่อนน้องคริส เจอคริสสองรอบแล้วว่ะวันนี้ ยังไงวะเนี่ย เออ มาฮะ ลิงสี่ช่วยกันทำงานหน่อย ทำงานหน่อย เป่าไวโย โยโย่ หายหมดไหม เอสเหลือหนึ่งหรือเปล่า โห เอสยังอยู่อ่ะ โห แล้วโดนท่านี้ แรงหรือเปล่า เอสสี่สิบด้วย ยังรอด ยังรอด ไปโยกลับเป่า ฟู เออเรียบร้อย ลาก่อนนาย โหรูดี้ช็อตว่ะเฮ้ย ไปโป้ยโอ้ยมันไม่ตันว่ะมีสิทธิ์โดนพลิกนะฮะ เพราะยังไม่ตันนะต้องตันกี่พลังให้ได้ก่อนนะ นานไปแล้วหนึ่งตัวเพราะโดนเร่ง turn นะฮะ turn เหลือน้อยฮะติดไหมฮะติดไหมฮะ ไม่เหลือ จัดไป ป้าบอีกทีฮะยาวๆฮะ นี่ เฮือหาย turn หมดแทโอเกิดฮะแทโอบอกกูอยู่ใต้ลิง โอเองไงจะใครล่ะนะฮะ ไปฮะ ฟังทีดูดโอ้ดูดดูดแล้วตาย ตายในหน้าที่ไปแล้วนะฮะ เล้ง turn ครับเรียบร้อยน่าจะล่วงทันทีฮะ turn หมดเรียบร้อย สองศูนย์นะครับ ก็เป็นทีมที่ปรับใหม่ไว้ใช้อาทิตย์นี้เลยโดยเฉพาะนะ ไม่มีรูดี้ไม่ไหวว่ะแม่งเก่งจริง เก่งทุกสถานการณ์นะฮะ ใครมีดี้สี่สิบสบายเลยอ่ะตอนนี้แม่งเก่งโคตรนะ ดี้เจฟสี่สิบสองตัวอะไรเงี้ยดี้เจฟไอรีน ดีมทีมเลย ดี้กลางโล่ฮะมาฮะ กลางมั่งไม่โกงฮะเอาฮะ ขอท่าบนแทโอได้ไหมโอ้ไม่ได้ฮะ กะเร่ง turn ไปด้วยแล้วกินครั้งนะเราโลภนะฮะโอ้ยตันไม่สองครับ
Time.
แบ็คโรดเร่ง turn มา เฮ้อเลือดออกด้วยเฮ้ยเอ็นเหลือหนึ่งแล้วไปกี่พลัง undead มา
Assassin time.
โอ้ยแบ็คโรดมันโชว์ใหญ่เลยวะ บอกหนูถูกลืม เจ๊ถูกลืมลืมเจ๊แล้วหรือไง บี อาร์ เองไงจะใครล่ะนะฮะ ฟาดมาครับกินไปหนึ่งครั้งครับ โอ้ยทีมนี้ไม่ใส่เอสด้วยว่ะเพิ่งสังเกต แต่ว่ามี boost สองนะฮะพอชดเชยได้นะครับ อาจจะมองว่าเอสตายง่ายหรือเปล่านะฮะหรืออาจจะไม่ชอบเป็นการส่วนตัวนะฮะ โอ้ยแทโอมาแล้วฮะ undead โอ้โห undead ปั๊บไอดี้จิ้มปุ๊บเรียบร้อยเลยฮะ โอ้แมตช์นี้ไม่แน่ฮะแต่เรามีลิง late game อยู่นะน่าจะได้เปรียบนะครับ ไปฮะไปฮะโอ้โหที่อย่างนี้พ่นไม่โดนเดลนะฮะ อือหือ ดี้กลางโล่ครับจิ้มจิ้มโล่ไหมไม่จิ้มฮะขอช็อต ขอช็อตสักสามตัวได้ไหมเอาไปเลย โหติดตัวเดียวแถมติดตัวที่ ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยนะฮะ มาฮะโดนตันกลับครับ ไอรีนล่วงสิจ๊ะ ไม่เป็นไรฮะเหลืออีกชีวิตหนึ่งฮะ ออก speed มาจิ้มไป เออจิ้มฉลาดนึกว่าจิ้มโลดี้ร้องไห้เลยนะรู้สึกมา engine มันจะให้ออกจิ้ม undead ก่อนนะครับ ออกจิ้ม undead ก่อนพวก buff โลอะไรเงี้ยนะ มาครับ จิ้มดี้ไว้ป้าบ ป้าบอีกหนึ่งที
Assassin time.
โดนนะสองเป้าฮะ กลางโล่ครับกลางโล่ โอ้ยลิงเกิดสี่ตัวดูซิเอาอยู่ป่ะ เอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหม โอเคฮะเอาเดลโลนไปก่อนฮะ จิ้มมาจิ้มโล่ดีครับไม่เป็นไรฮะ ตอนนี้ไม่ใช้โล่แล้ว มันต้องหวดกันแบบลูกผู้ชาย เป่าไป เป่าไปล่วงแน่ พี อาร์ เรียบร้อย โอเคฮะเหลือลูดี้ฟาดเข้าไปเราเน้นพวกเยอะ เราโกง ไปครับ เรียบร้อยสามศูนย์นะ ลูดี้นี่ยืนเด่นเป็นตังงานเลยดีดี้ผมสามหกเองนะเนี่ย ไปครับแมตช์สี่ครับยาวไปฮะ
Time
เจอคุณยาหยีนะฮะ มีมีมีตุ้มว่า นี่คือ meta เก่าเลยนะแต่เล่นเป็น สี่ หนึ่งนะครับ meta เก่าก่อนเอ่อ Seven Knights Remake นะครับ อาทิตย์ก่อนผมก็ใช้ทีมนี้แต่ว่าผมใช้สามสองนะ โอ้ไปทีมตาบอดอ่ะแถมอีกหนึ่งทีโอ้โหไอรีนเทพ เมฆขิงขิงท่านี้ ไปครับ bye bye ฮะ เนี่ยนับไปนับมาผมลืมนะเดี๋ยวผมออกไปดูตรง arena แล้วกัน ตอนแรกเราเริ่มกันที่สิบศูนย์นะ ดูว่า กี่แมตช์แล้วนะฮะลืมฮะบอกตรง มาน้องหมีดำเอเชียสวนไป สวนไปเป่าฮะเป่า เป่าว่ะ เรียบร้อยเอาไปสาม เก่งกระเด็กฮะยังไม่ขึ้นยศม่วงครับขึ้นยศม่วงนี่ก็จะหนักกว่านี้เยอะฮะ อันนี้มาอัดลองทีมก่อนนะฮะลองทีมต้องรีบลองฮะขึ้นยศม่วงลองไปนี่มัน ถ้าไม่ดีตายกับตายอย่างเดียวเลย ไปไปไป โอเค มาแล้วกีพลัง ผมตัดใจยากมากเลยนะเอากีพลังออกเนี่ยแต่มันไม่มีที่เอาออกแล้วไง ตัวอื่นรักหมดเลยขาดลิงก็ไม่ได้อะ ลิงแม่งตัว damage ท้ายเกม นะจะบอกให้ ไปครับทะลุ buff ฮะ ป้าโอ้ยเบาหยองฮะไม่มี buff ฮะ เรียบร้อยตันสองหรือเปล่าตันสองรอ turn หมดฮะ จบฮะอย่างงี้ น่าจะแมตช์ที่สี่แล้วป่ะเดี๋ยวผมออกไปดูอีกที ไปครับเร่งซ้ำอีกรอบครับเรียบร้อยฮะ
You wish to fight?
สี่ศูนย์นะโอเค อ้าวสี่ศูนย์แล้วทำไมอันนี้มันไม่มีโอเคสี่ศูนย์อยู่ นะไปต่อครับ แมตช์ที่ห้าครับ
You are
โอ้เจอกางเกงในสีแดงครับตามหามานานนะฮะ ไม่ใช่แล้วนะ โอ้ทีมนี้ใช้โป้ฮะโอ้แต่สี่สิบรัวๆเหมือนกันนะ ใช้เล่นใช้เล่นมีตุ้มด้วยว่ะการห้าเป้านะ ลูดี้โดนลบโล่ฮะโอเคฮะตุ้มมันจะ auto ลบอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น undead หรือเป็นพวกกลางโล่หรืออะไรก็ตามนะ เล็ง turn ครับกินอีกสองครั้งครับ ไปฮะล่วงไปหนึ่งฮะ
Assassin time.
ยิงมาครับยังบล็อกได้ฮะลูดี้เทพบล็อก ไปครับโหจิ้มเอสฮะเอสเหลือหนึ่งฮะ หมีดำโดนตันตันหมี ไปครับโป้มาทะลุโอ้ย สามสองนะยังรุนแรงขนาดนี้ ไปครับทะลุ buff ฮะหายสองครับ โดนเร่ง turn ครับไม่เป็นไรครับ เกิดใหม่ครับ อยู่ครบเหมือนเดิมฮะ ไปครับเป่าสามเป้าฮะมีสองก็เอาฮะ หายหมดครับเรียบร้อย ห้าศูนย์พูนสวัสดิ์นะฮะ เป้าเราต้องเก้าหรือสิบ win นะเพราะว่าอย่างที่บอกมันยังไม่ขึ้นยศม่วงนะเรายังเจอไม่แข็งมากนะครับ มันก็ไม่ควรจะแพ้ง่ายๆไง ยกเว้นเจอแบบระดับโหดเหมือนกันอะไรเงี้ยนะ แมตช์หกครับแมตช์หก ฝ่าหนึ่งทีโอ้โหไอรีนไปหวัน เพราะว่าเราใส่ทั้งไอรีนทั้งออเอสนะฮะทำให้แทโอออกมาเปิดแรงอยู่นะครับถ้าไม่ติดตัวกันครั้งนะ มาครับสามเป้าฮะ ฟรืบ ไม่เป็นไรพี่ขอกลางโล่ก่อนตามหน้าที่ เขาใส่ฉันมากลางโล่นะ อ้าวเธอกลางฉันก็ลบสิยะนั่นไง ผีเสื้อบินเลยฮะกินไปอีกหนึ่งครั้งกินอีกสองครั้งโอ้เอสแม่งแม่นวะ ตามด้วยเร่งเธอนะฮะไม่เข้าฮะ มีบัฟตุ้มอยู่นะ ไปฮะแต่รอบนี้ฟันเฉยๆเข้าแน่นอน อันนี้เข้าฮะผมไม่มีตุ้มฮะ อะไรยังอยู่ยังอยู่ โย่ไปฮะโย่ไปฮะแทโออันเดสมาแล้วฮะตันตุ้มฮะ โอเคฮะ ตุ้มก็ยืนเนี่ยฮะตบแปะซ้ายขวาไปฮะนั่นนะฮะ มันเล่นอะไรของมันดูตุ้มดิ ตุ้มแม่งตบแปะ <laughs> เล่นตบแปะนะฮะ เป่าไปครับไม่เป็นไรครับ ป้าป้าป้า โอเค ไปหนึ่งทีดูด ดูดอย่างรุนแรงเกินหลอดแล้วเอาดูดอีกที กลางโล่อีกจิ้มได้แล้วมั้ง ไปจิ้มจิ้มไปนั่นเอาพาราไซไปติดเอามาพาดอีก อ้าว ดูมัน ทรมานทรกรรมนะครับ รูดี้ไม่ยอมปิดเกมนะครับ รอรูดี้หรือแทโอเร่ง turn นะ อ่า รูดี้นายไม่ทำงั้นฉันทำเอง ออกไป แทโอคงรำคาญรูดี้ฮะ ไม่จิ้มนาทีนะ เรียบร้อยฮะ หกศูนย์ หรือเปล่าวะ หกหรือเจ็ดวะ วันนี้ผมเบอร์เบอร์นะฮะ เพิ่งฟื้นไข้นะครับ แต่เสียงเริ่มโอเคแล้ว เอาหกศูนย์นะฮะ ไปต่อครับ เพิ่งฟื้นไข้นะฮะ แล้วเมื่อวานแม่งขนคอมไปซ่อมอีก โอ้ย ลง Windows ใหม่ ปวดกระบาลนะฮะ ช่วงนี้นะฮะ น่าเสียตังค์ครับ บัตรเจถ้ามาเปิดก่อนหนึ่งที เอาไปจิ้มอีกหนึ่งทีครับ กลางโล่ฮะ จิ้มเสร็จแล้วกลางโล่ฮะ โอ้กลางมาโดนโป้เร่งแม่งไม่มีประโยชน์เลยฮะ โอ้ยยังยังไม่เหลือหนึ่ง นี่จิ้มอีกที ติดซะเลย ปั่นโล่เราใช่ไหม เอาไปเลยนาย เรียบร้อยฮะ เอสเวลน้อยครับ รับไม่ไหวนะ บล็อกได้รัวๆฮะ เอสยังไม่เหลือหนึ่งว่ะ อึดอึดใช้ได้ใช้ได้ เอาไปฮะ โอเคฮะ มาแล้วทะลุบลับ เรียบร้อยเอสเหลือหนึ่งแล้วฮะ ของจริงฮะอันนี้ สวยไม่หนึ่งดี จิมไอรีนไม่เข้าฮะ เอาไป เจ๊ขอโชว์ โอเคฮะ เหลือไทโอ ไทโอเร่ง turn แน่นอนนะ เพราะว่าน่าจะเหลือ skill บนแล้วนะฮะ หรือออกไปแล้ววะ cooldown น่าจะหมุนไม่ทันนะ เมื่อกี้เราไม่ได้ออก แล้วตันได้ฮะ ตันได้จิ้มฮะ เอามาจิ้มฟันไล่จิ้มแล้วฮะตอนนี้ หวดเข้าไป จิ้มเข้าไป เด็กจิ้มจิ้มหวดหวดนะครับ หวดแล้วจิ้มจิ้มแล้วหวด จิ้มจุ่มโกฮะ ทีมนี้จิ้มจิ้มเอานะ จิ้มอีกทีฮะ เอาจิ้มเข้าไป จิ้มเสร็จแล้ว เอาอีกาจิก เรียบร้อย เจ็ดศูนย์นะฮะ ไปต่อครับ
Let me lead you.
เจอคุณเอลเดียน เอลเดนหรือเปล่า หรือเอลอีออน ก็ว่าไปนะฮะ ใส่เมย์ด้วยฮะ แล้วเป็นอีวานนะฮะ อีวานเจฟฮะ น่าจะทำรูดี้ไม่ทันนะ ถ้าทรงนี้นะครับ อาจจะเล่นไม่นานหรือเปล่า หรือเลือกแต่เจฟมาอะไรเงี้ย โอ้ช็อตไปครับ โดนสะท้อนนะ มาแล้วฮะ อืม หายเผา หายเผา โอ้เป่าลูกนี้นี่ลิงหลับหรือเปล่า โดนเจฟสะท้อนฮะ ลิงหลับหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ เจฟสะท้อนลิงหายครับ เอสเหลือหนึ่งแล้ว เหลือหนึ่งแล้ว ไปครับช็อตครับ รืบ เรียบร้อย เดียวดาย แปดศูนย์นะ เหลืออีกสองแมตช์นะ เราต้องการสิบศูนย์นะครับ เจอคุณอาซีเดียนเอรานะฮะเดนรา นะสำเนียงอังกฤษผมเทพป่ะ นะฟาดรูดี้ไหมฮะฟาดอีกทีฮะ กลางโล่ฮะกลับมาพูดภาษาไทยเหมือนเดิมดีกว่านะฮะถนัดกว่า กลางกลับครับ ไปฮะ ไปฮะ ไปครับโล่หายฮะสวัสดีครับ นี่นะครับจัดไปครับ ลิงเป่ากลับครับลิงสามสี่นะฮะ เฮือสวนก็ไปสวนพันกว่า ป้าบ ดูที่อึดมากเลยนะขนาดไม่มีโล่นะปกติโดนเอสสับอย่างนี้นี่หายแน่นอนนะสอง ถ้าบูทเป็นไอรีนกับเอสอย่างนี้นะถ้าเดี่ยวน่าจะหายนะแต่มันเดี๋ยวนี้มันบล็อกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะโคตรเก่ง คิดมาฮะ เดสรัวๆแจกเดสไปสามตัวฮะ ไปอันเดสไปขอช็อตกลับได้ไหม เอากี่ตัวดีเอากี่ตัวดี มีพลังบอกขอขอผมโชว์หน่อยเอาผมออกใช่ไหม นี่ไงเอาออกไปแล้วไปจิ้มลิงฮะเรียบร้อยฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งฮะ ไปครับ เออ ไปครับลูดี้ไปแล้ว หายครับไอรีนหายครับ เร่ง turn พอดีสวยงาม แพ้อูทำงานมากเลยนะวันนี้ คือถูกจังหวะหลายรอบแล้ว แต่ยังเหลือ turn หนึ่งฮะ งั้นช็อตไปก่อนนะ ปล่อยให้เฉาตายไปเองแล้วกันนั่นไงฮะ ไอรีนนี่ถ้าโอกาสช็อตก็ค่อนข้างสูงนะผมไม่แน่ใจมันขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวตัวต้นทางกับปลายทางด้วยนะ อันนี้เหมือนเป็นข้อมูลที่ทางเกมไม่ได้บอกเราโดยตรงนะฮะ แต่สังเกตได้พวก knight level สูงๆอะไรเงี้ยโอกาสสถานะมันจะติดเยอะอยู่นะฮะ ก็เท่าไหร่แล้ววะเก้าสิบป่ะ เนี่ยโม้มากก็ลืมเนี่ยชวนผมคุยนะฮะ ไปครับแมตช์สิบครับ แมตช์สุดท้ายของวันนี้นะฮะ ก็ปิดสวยๆแล้วกันฮะเจอเจฟฮะ มาฮะ เจฟคิสนะไม่มีรูดี้นะฮะ โอ้โหไม่เป็นไรฟาดดีฟาดดีพอดี ปาบ ปาบโอ้ยแต่โอช็อต เอสฟาดมาอือเจฟยังไม่ตายฮะ แล้วโดนเผากลับ ป้าบไม่ใช่เผานะฮะกินสองครั้งนะท่านี้ โอ้โหรูดี้บอกกูเคลียร์พอ ไอ้ดีแม่งโหดมากจิ้มเขี่ย มาปาบปาบปาบ เรียบร้อย ทำเขาทำไมเอสบอกฮะเป่าสามตัวฮะ เรียบร้อยฮะ กี่พลัง undead มาครับ เหลือ undead สองตัวครับดีจิมไปตัวดิ โอ้ยังฮะ ไอรีนตายฮะเกิดใหม่ มาแทโอก็มา ไปหนึ่งตัวนี่เนี่ยต้านักมึงโดน มาจิ้มฟันจิ้มแม่งเลย ไปไปช็อตไปนั่นไง ฟึบ ฟึบ ช็อตยาวๆฮะ ช็อตตาบอด stun เอาให้ครบ ตอนนี้สามสถานะฮะพี่คิดฮะ อ้าวฮะแทโอกลับมาปิดอีกจนได้ฮะ ไอ้ดีแม่งไม่ปิดนะไอ้ดีมันจิ้มก็จบแล้วนะ รีบจิ้มกีนะ ไม่ได้ปิดสักที แทโอจอมลาดฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะจบไปสำหรับ arena คลิปนี้นะก็สิบศูนย์นะครับแต่ว่ามันก็ยังวัดอะไรมากไม่ได้เพราะยังไม่ได้ขึ้นยศม่วงนะครับก็เป็นภาพลวงตานะฮะแต่ว่าก็มา test ให้ดูว่าทีมประมาณนี้เนี่ยรูปเกมออกมาประมาณนี้เนี่ยน่าใช้แค่ไหนนะครับ ก็บอกเลยว่าพอใจกับทีมนี้พอสมควรนะจากการ test มานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าได้นะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะฮะรวมถึงฝากบริการเติมเงินนะฮะทางหน้าแฟนเพจด้วยนะครับใครสนใจก็กดลิงก์เข้าไปนะกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ